คลิปนี้นกจะมาแชร์วิธีการชำหน่อแคคตัสยิมโนด่างแบบ ง่ายๆนะคะบ้านๆ ก็สามารถชำได้เหมือนกัน จะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ วิธีชำหน่อของนกนะคะ ก็ไม่ได้ซับซ้อนนะคะ ก็จะใช้ดินปลูกแคคตัส ด้านบนก็จะโรยด้วยสตาร์เกิลจี แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ส่วนชั้นรองกระถางนะคะ ก็เป็นกาบมะพร้าวสับ หรือจะเป็นหินภูเขาไฟ หรือจะเป็นถ่านดำก็ได้นะคะ เหมือนที่เราปลูกไม้โตเลยค่ะ หน่อที่จะชำวันนี้นะคะ เป็นหน่อของแม่ยิมโนด่างอ้วนส้มค่ะ อันนี้คือนกเด็ดไว้แล้วนะคะ สองวันนะคะ เพราะว่าแผลแห้งแล้วค่ะ การชำก็วางลงเฉยๆเลยค่ะเพื่อนๆ วางลงธรรมดานะคะ อันนี้คือหน่อที่เด็ดไว้แล้ว สองวันนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ไม่ต้องผึ่งแผลไว้นานนะคะ ก็เด็ดไว้ช่วงเช้าตอนบ่ายก็สามารถชำลงได้เลยค่ะ การปักชำที่จะให้รากของเขาเนี่ยมาเร็วนะคะ ก็ควรเลือกหน่อที่โตสักหน่อยค่ะเพื่อนๆ จะประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนค่ะ แล้วถ้าหน่อนั้นนะคะ มีส่วนที่เป็นสีเขียวเยอะ รากของเขาเนี่ยจะมาง่ายด้วย ทุกหน่อที่นำมาชำวันนี้นะคะ เด็ดมาจากภูที่ด่างนะคะ แต่ว่าตอนเล็กๆแบบนี้ความด่างก็ยังจะไม่ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเมื่อเขาโตกว่านี้นะคะ ความชัดเจนของการด่างเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ จากนั้นก็โรยหน้ากระถางด้วยหินโรยหน้าหรือจะเป็นดินอะคาดามะแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าประโยชน์ก็คือ เพื่อพยุงหน่อนะคะที่เราวางลงไป แล้วก็กันไม่ให้ดินกระเด็นเวลาที่เรารดน้ำค่ะ การโรยหน้ากระถางแบบนี้นะคะ ยังช่วยป้องกันไม่ให้ความชื้นเนี่ยระเหยออกไปเร็วด้วยนะคะ ไม้ชำหน่อที่รากยังไม่มานะคะ ต้องการความชื้นที่เหมาะสม เพื่อให้รากงอกออกมาได้เร็วค่ะ วิธีการชำหน่อแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าการชำหน่อระบบเปิดนะคะ ทำเหมือนกับการปลูกแคคตัสไม้โตไปเลยค่ะเพื่อนๆ จากนี้นะคะเราจะรดน้ำยังไงให้แดดยังไงสำหรับนกแล้วนะคะ นกรดน้ำทุกๆสองวัน รดแค่หน้าดินเปียกนะคะ ไม่ได้รดให้ชุ่มลงไปก้นกระถางค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ได้รับแสงแดดที่เหมาะสม ก็แดดช่วง แปดโมงจนถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ อันนี้คือตัวนกเองนะคะ ภายใต้การกรองแสงด้วยสแลนค่ะ ให้น้ำไม่ชื้นแฉะนะคะ และก็ได้รับแสงแดดที่พอดี ภายใต้การกรองแสงนะคะ เท่านี้เดี๋ยวรากก็จะมาค่ะเพื่อนๆ ระหว่างนี้นะคะ เราก็รอให้รากเขางอกออกมาค่ะ เมื่อผ่านไปสามอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าสีก็เปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็คือกระถางเดิมนะคะ ตอนแรกไม่มีสีอื่นเลยนะคะ นอกจากสีเขียว แต่เมื่อเขาสร้างรากออกมาได้เองนะคะ สีก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหมือนต้นแม่ค่ะ นกจะดึงให้เพื่อนๆดูนะคะ รากออกมาเยอะเลยทีเดียวค่ะ มาแบบว่าเต็มมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวนกเนี่ยคิดว่ายิมโนอ้วนส้มนะคะ จัดเป็นยิมโนที่ชำหน่อแล้ว รากมาง่ายมากๆเลยนะคะ และวิธีการที่นกใช้นะคะ ก็ไม่ได้ใช้วัสดุที่พิเศษอะไรนะคะ เพียงแค่เราดูแลรดน้ำให้เหมาะสมนะคะ ได้รับแสงแดดที่พอดีนะคะ ใช้เพียงแค่ดินปลูกแคคตัสนะคะ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยได้ยิมโนอ้วนส้มเพิ่มขึ้นมาอีกสี่ต้นเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนกได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ